คลิปนี้จัดให้ใครชอบเสื้อผ้าที่มีระบายมาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee Fashion คลิปนี้มาทำระบายสวยๆกันนะคะ ซึ่งใครที่ชอบจะเป็นระบายที่ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ มีวิธีการที่ไม่ซับซ้อน ใครไม่เคยทำก็ทำได้ค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะก็เตรียมกระดาษมาความยาว แปดสิบ เซนติเมตร ความกว้าง หก เซนติเมตร ตีเส้นเลยค่ะจุดด้านบนคือจุดสันทบนะคะ เมื่อวางสันทบเวลาคลี่ผ้าออกมาก็จะได้ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร จุดนี้ก็จะเป็นจุดหัวแขนด้วยค่ะ ด้านนี้นะคะ สมมติตัดออกนะคะ แล้วก็ตัดออกไปนะคะ ให้เหลือ แปดสิบ เซนติเมตรมุมด้านล่าง ให้วัดเข้าไป ยี่สิบ เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นไข่ปลาไว้นะคะ จากจุด ยี่สิบ เซนติเมตร ก็ให้โค้งมานิดๆนะคะ มาหามุมค่ะ แล้วก็ตัดออกมาเลยค่ะ ตามเส้นที่วาดไว้เวลาวางผ้าด้านนี้ก็วางเป็นสันทบ จุดนี้ก็จะเป็นจุดหัวแขน วางสันทบผ้า ตามยาวผ้านะคะ เผื่อเย็บโดยรอบ เมื่อคลี่ออกมาก็จะได้ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็นำไปเย็บรูด สมมติดูนะคะ สมมติว่าได้หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดหัวแขน แล้วก็จะเป็นระบายด้านหน้าด้านหลัง วิธีทำระบายแบบนี้ก็จะทำได้สองแบบนะคะ แบบที่โชว์คือแบบที่ว่า นำไปเย็บม้วนริม ส่วนอีกแบบหนึ่ง สมมติว่าผ้าบางนะคะ ก็ให้ ซ้อนผ้าเป็นสองชั้น แล้วก็เย็บรูด ถึงนำไปเข้ากับตัวเสื้อ ซึ่งก็จะเป็นการทำระบายที่สวยไปอีกแบบหนึ่ง ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ก็มีวิธีการทำแขนเสื้อมีอยู่หลายรูปแบบเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นระบายเฉพาะหัวแขน ไม่รวมกับระบายที่มาถึงเอวนะคะ ถ้าสนใจแบบอื่นๆก็ดูได้จากช่องเลยค่ะ รายละเอียดของการทำระบายคลิปนี้ ดิฉันจะวางลิงก์และก็มีรายละเอียดเขียนไว้อีกครั้งนะคะ ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ